เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่ SF STRIKE BOWL ชั้น หก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยา นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง เป็นประธานเปิดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล กต.ตร.สภ.บางละมุง ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี โดยมีนายไพโรจน์ ประวัติเลิศอุดม ประธาน กต.ตร.สภ.บางละมุง พร้อมด้วยคณะกรรมการ กต.ตร.สภ.บางละมุง นางอำพรแก้วแสง นายกสมาคมผู้ประกอบการสถานบันเทิงเมืองพัทยา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม โดยได้แบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภททีม สาม ท่าน ไม่จำกัดเพศและวัย แข่งขันทั้งหมด สอง เกม นับคะแนนพินล้มสูงสุดเป็นเกณฑ์ในการตัดสินอันดับคะแนนในการแข่งขัน โดยแข่งขันแบบคู่สไตร์ คี่สแปร์ ทั้งนี้สำหรับการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล กต.ตร.สภ.บางละมุง ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปใช้ในการสนับสนุนการปฏิบัติงาน ปรับปรุงห้องประชุม ห้องสื่อสาร และกล้องวงจรปิด และเพื่อช่วยเหลือข้าราชการตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ และกิจกรรมของสถานีตำรวจภูธรบางละมุงต่อไป
โอ้ย
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Five Academy.